สดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆวันน,นี้มาเที่ยวสวนสัตว์นะคะทุกคนมาชมสัตว์น่ารักค่ะดูค่ะตัวอะไรเอ่ที่แค่นะคะตัวใหญ่มากเชกดูค่ะเยอะด้วยอยู่บนต้ตวงนะคะ ก็ใหญ่อันนี้ร้อนมากดูค่ะทุกคนร้อนมากไปค่ะไม่ดูดีี่อื่นร้อนมากค่ะทุกคนในนี้หน่อยกอนโอ้นี่ด้วยนะคะนี่โผล่หัวขึ้นมานี่ค่ะนี่นะคะตัวดำมาก เบบเบดเดโคกาแฟรชื่ออะไรเบบเฮือดิมาโฟติเอสโซสตัวดำมากทุกคนีนอตุส์เอหลาเว่น้นี่อ่ะสูตรอะไรก่โอ้จระเขดำลยคะทุกคนนี่นี่ค่ะจระเข้ดำ เดี๋ยวเดี๋ยวเล็กอีกนู่นนะทุกคนเห็นหัวหรอยังใหญ่มากพี่น้องดูตัวนี้พี่น้องเห็นได้หัวใหญ่มากว้าวโอ้ยค่ะโอ้ตัวนี้ใหญ่จริงๆรค่ะทุกคนใหญ่มากเลย ใช่ค่ะทุกคนคนมาเที่ยวชมก็เยอะนะคะทุกคนบรรยากาศข้างในนะคะอุ๊ยร้อนมากพี่น้องใส่เสื้อกันหนาวด้วยอ๋ออากาศดีดนดีใช่บหมดีมากทุกคนว่นบาบรรยากาศในนี้นะคะทุกคนนี่นี่นี่ อันนี้อันนี้สีขาวนะคะทุกคนเป็นกระจกแบบนี้นะคะร้อนมากทุกคนสฮ้ยเด็ก้ด็เด็กเด็ด็กกเดกเดีกเด็นเด็กเม็กดกเด็กกด็กกเดกเดกก เยอะมากนะคะทุหลายชนิดตัวใหญ่ๆ่เหมือนลูกเลยอ่ะลูกกับแม่แอีนี่เเข็นมัวิาัเื่อนมีหลายชนิดนะคะทุกคน ใส่ทองมีรูปด้วยพ่อใหญ่ว่ามี32ชนิดนะคะทุกคนกป่าคะพี่น้องป่า่ะพี่นอ้องนีงค่ะานายผักนายโพพี่น้อง,งอนายอหรีค่ะ

อันนี้ตีนนะคะเนี่ยดูฝ่ามือโอ้โฮชีย์ร้อนเอ็งค่ะพี่น้องโอ้โนอนเอ็ดเร็ดอยู่ค่ะพี่น้องมือใหญ่มาก

ปลาก็ตัวใหญ่นะคะ <c oughs> เห็นไหมคะ <c oughs> เห็นหางไหม <c oughs> เห็นหางปลาไหมคะ <c oughs> หางปลาชดอหรือเปล่า <c oughs> อยู่กับเต่านะคะ <c oughs> ทุกคน <c oughs> อ้อที่ตัวอะไรตัวอะไรคะเนี่ยอ๋อเรนน้งงอยเหรอ <c oughs> what's his name I don't know น่ารักมากเลยค่ะทุกคนตัวน้อยหนึ่งดค่ะน่ารักจัง What is name? ได้เพ่อดิไหนดิ monkey ลีนั้นไหเอ ever s m a

โหตัวบักเอฟพาร์ทโน่ใหญ่มั้งนี่นูซีด้นพูดซีด้นให่สุดไมดีอินฟอร์มลูพาร์ทโน่ไม่เอ็กเดนเอ็กเดนยาสีเป๊ะบึ้งะพาร์ทโน ทำไมมันใหญ่อยางเน,น,นี้มันมันมีมีใบไม้บางค่ะพี่น้องมีใบไม้บางเห็นปะค่ะพี่นอ้องโอ้ยใหญ่มากเลยตัวอะไรคะนี่ทางมัน ห่างเหมือนจระเข้เลยค่ะแต่ว่าอ๋อมันก็เป็นอีกชนิดหนึ่งนะคะคามิลไข่แม่คาม้ลไข่แม้ไข่เม่ไข่แม่นี่นะคะทุกคนกรเช้อเมยคจากประเทศอเมริกานะคะ ซื้ออเมริกาแล้วดันลงคลิปก่อนนะคะพี่เพื่อนๆฝากกดไลค์กดแชร์กดซ b s c r i b e ได้นะคะ Thank you to everyone for watching Thank you so much